เที่ยวโฮมสเตย์กลางน้ำปากอ่าวไทย
นี่นี่
สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวบ้าน
เดี๋ยวหาอีกเดี๋ยวหาอีก เจอแล้ว
เพียงแค่ หกร้อย บาท กับอาหารทะเลจัดเต็ม สาม มื้อ
ทีเด็ด อืม อืม นะครับเนี่ย
แล้วนี่ชาวต่างชาติมาเลยเนี่ย อืม
และที่นี่คือบ้านขุนสมุทรจีน สมุทรปราการ
นกกินปลา สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนและเป็นปีที่ดีสำหรับช่อง kodtrip ด้วยนะครับ อี พี ต้อนรับปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้านขุนสมุทรจีนโฮมสเตย์บรรยากาศดูนี่ วังกุ้ง ปูหอยปลา อี พี นี้เรามานอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับ มาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวบ้าน มาทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลน ถ้ามีนะ และงมหอยแครง ไปครับ เข้าไปข้างในกัน บรรยากาศดีมากอะตอนเนี้ย แดดอุ่นๆ ลมไม่ได้เย็นมากนะ แต่ว่าอากาศดีมาก
นี่ไงต้นชะครามเนี่ย เนี่ยต้นชะครามต้นที่ นี่มันเค็มนิดหน่อยนี่เวลาเขาเอาไปไปไปแกงส้มเขาจะลวกก่อนเค็มนิดนิดนี่ต้นชะครามให้รู้จัก
เอ้า ยังไม่ทันล้างเลยไปกินแล้ว
นะ เค็มเค็มเค็มนิดนิดไง
ต้องไปล้างก่อนแล้วค่อยกิน
เขาไปต้ม ไปต้มกะลำให้เป็ดกิน
นี่
แล้วก็ต้มกะลำให้ให้เลี้ยงเป็ดแล้วก็เลี้ยงหมูเหมือหมูกินเนี่ยไว้ก่อนที่บ้านอ่ะถามแชมป์เลยถามไปอีกไปอีกแชมป์ก็เก็บต้ม
วอล์กเวย์ทะเลขยะ ที่นั่งพักนะ
นี่ต้นอะไรรู้ป่ะสแหม
ยินดีต้อนรับ นี่ มีบริการดมานอนต้อนรับด้วย
ร้อนหลบร้อนร้อนหลบร้อน
ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินก่อน สวัสดีครับ
พยาพามนอนทำอะไรเนี่ย
มาพักโฮมสเตย์ติดต่อตรงไหนครับผม ทางไปที่พัก นี่ธรรมชาติดีนะ นี่นี่นี่ที่พักของเรา ร่มรื่น ที่พักของเราในค่ำคืนนี้ครับ เขามุงด้วยใบจากนะ นี่ด้านใน มีมุ้ง พัดลม ที่นอนง่ายๆนะ มื้อเที่ยงของเรา นี้จะเป็นปลาทอดนะ ไม่รู้ว่าปลาอะไร ปลาทู ทอดมันนะ อันนี้ แกงจืด อันนี้ผัดผัก
มันนอกธรรมชาติเลย
หกร้อยบาทเนี่ยถือว่าคุ้มนะอาหารสามมื้อขนาดเนี้ย นี่นะปลา ไม่รู้ว่าปลาอะไรเดี๋ยวลองดูก่อน
ปลานิลมั้งปลานิลมั้ง
ปลาทอด อืม อืม อร่อย
อาหารแบบบ้านนอก
ปลา กรอบมากอะปลากรอบมาก อืม
ทำไว้ให้แล้วยังก็ทำเตรียมไว้ยัง
น่าจะทำเตรียมไว้ให้เรา อืม
ใช่ครับ
นี่ อืม
เดี๋ยวเลย
น้ำพริกพอให้ได้
เออเออ
ไม่ได้เผ็ดมากเดี๋ยวอร่อย
ใช่ใช่
น้ำพริกปลาทู
อืมอืมอืม
อืม
เนาะอืมอืม ว่า
ผัดผัก อืม อาหารทะเลสามมื้อจุกๆ
ผมผมไม่ได้ที่อะไรมั่งที่เคยเก่ง มื้อหกมื้ออะมื้อหกร้อย
ใช่
ก็คำว่าขุนสมุทรจีนสันนิษฐานว่าน่าจะมีท่านขุนซึ่งเป็นคนจีน แล้วก็ อย่างเช่นคุณแม่ของคุณแม่ผู้ใหญ่สมรที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ท่านมากับเรือสำเภาจีน
อ๋อ
ก็เลยน่าจะน่าจะ สันนิษฐานได้ว่าน่าจะนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเรามีพิพิธภัณฑ์ชุมชนซึ่งเราเก็บได้จากการกัดเซาะจากน้ำทะเลหน้าดินมันจะเปิดลึกลงไปเนี่ยเราจะเจอถ้วยไหไหชามและของซึ่งเป็นของคนจีน
ครับ
อ่าแล้ว เราก็จะสืบ เขาเรียกว่าสืบเส้นทางจากของลายคามพวกนั้นของเก่า
อืมฮึ
ว่า เอ่อขุนสมุทรจีนน่าจะอยู่ในยุคไหน
อ่าฮะ
ซึ่งเราดูจากลายของชามแล้ว บ้านขุนสมุทรจีนน่าจะอยู่ในยุคของสนธิสัญญาเบลลิง
กี่ร้อยปี
ประมาณสองร้อยปีสองร้อยกว่าปีเกือบสามร้อย้
โอ นานนะ
ในยุคต้นๆนะครับ
ครับ ผลกระทบในเรื่องของน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งมีมากน้อยแค่ไหนกับชุมชนนี้
อดีตนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแผนที่
อ่าได้ครับ
อดีตนะครับเคยมี แผ่นดินถึงสี่กิโลสี่กิโลฝ่า แต่ณปัจจุบันเนี่ยจากการที่เราวัด แผ่นดินที่เหลือขึ้นมาจนสุดเขตของตำบลแหลมตรงนี้นะครับเห็นหลักกิโลไหม
อ่ะครับ
อ่าถ้าตรงหน้าวัด พังมาถึงหลักกิโลนี้ห้าร้อยเมตร หมด บ้านขุนสมุทรจีนทันทีเป็นแค่ตำนานทันที
อ่า โอ
เพราะเหลือ้แผ่นดินอยู่แค่ห้าร้อยเมตรจากพื้นดินสี่กิโลอ่าเมื่อก่อนเนี่ยวัดขุนสมุทรจีนอยู่ท้ายหมู่บ้านแสดงว่าหน้าวัดไปไกลๆที่มีเสาไฟฟ้าไกลๆเนี่ยคือหมู่บ้าน
จาก โห
อ่าแต่ณปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดมาถึง หกสิบกว่าเนี่ยครับณปัจจุบันเนี่ย วัดอยู่หน้าหมู่บ้านไปแล้วหมู่บ้านล่นมาเรื่อยๆคนที่อายุหกสิบกว่าคนคนนั้นบางคนอาจมีบ้านถึงหกหลังเจ็ดหลังเลยเพราะต้องย้ายหนีน้ำทะเลแต่วัดไม่ได้ย้ายไงจากอยู่หน้าวัดก็ย้ายมามาอยู่หลังวัดวัดก็ไปอยู่หน้าหมู่บ้านทันที
อ่า
อ่า ก็จะเป็นแบบนี้จะมีอาคารเรียนสองอาคารเรียนซึ่งจมน้ำทะเลไปแล้วอาคารเรียนหลังที่สามนี้ก็เหลือเด็ก สี่คนเอง
อ่ะ เดี๋ยวเรา มากราบไหว้เจ้าพ่อ หนุ่มน้อยลอยชายกันก่อนครับ
ศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชาย ในสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาเล่าว่ามีตุ๊กตาไม้แกะสลักเป็นรูปเด็กลอยมาติดอวนหาปลาของชาวบ้าน และชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะโยนทิ้งไป และตุ๊กตาไม้อันนั้นน่ะก็กลับมาติดอวนอีกครั้งหนึ่งวันหนึ่งมีเจ้าพ่อมาเข้าฝัน ชาวบ้านที่เก็บตุ๊กตาตัวนั้นมาว่าให้ตั้งศาลเคารพบูชาท่าน หลังจากนั้นก็มีคนมากราบไหว้ขอพรและสมหวัง จึงเป็นที่มาของศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายนั่นเองครับ
ชุมชนท่องเที่ยวบ้านขุนสมุทรจีน นี่เป็นแผนที่ วัดขุนสมุทราวาส
วัดขุนสมุทราวาส
ตีละครั้งนะ โอ้โห สุดลูกหูลูกตา นี่ก็เป็น โบสถ์อันเก่าอะที่เขาบอกว่าจมลงไปในน้ำครึ่งหนึ่ง เขาก็ยังเปิดให้ไหว้สักการะอยู่ ตรงนี้ ก็จะเป็นองค์พระ ปรางห้ามสมุทรนะ ชาวบ้านก็เชื่อว่ามีองค์พระปรางห้ามสมุทรเนี่ย ก็จะห้ามเกี่ยวกับคลื่นลมทะเล อะไรประมาณนี้ไม่ให้คลื่นไม่ให้ ทะเลกัดเซาะชายฝั่ง โอ้ เห็นที่ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า นู่นคือ เสาไฟ สมัยก่อน หมู่บ้านจะอยู่ตรงนู้นเลยนะเสาไฟนะโอ้โหเห็นไหม น้ำทะเลมันก็กัดเซาะมาเรื่อยประมาณสี่กิโลกว่าแล้วนะ ตรงนี้เขาก็ เอาพวกเสาไฟนะมาเป็นแนวกั้น ตรงนี้ศาลบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสิน เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้ากรมหลวงชุมพร พระยาพิชัยดาบ
เรือขุด
เรือขุดคือ
ทำจากต้นไม้ทั้งต้น
อ๋อไม่ได้ตัดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่จะตัดมาต่อ
อ๋อ
ทำจากต้นไม้ทั้งต้นเลยเรือตกเรือขุดเขาเรียกว่าเรือขุด
อืม มีซากวาฬบรูด้าโหใหญ่มาก ยักษ์เลยอ่ะ มีเหรียญวางนะ โอ้ย โหใหญ่มาก นี่แค่กระดูกมันนะ เดี๋ยวเราไป งมหอยกัน ไกด์เรารออยู่แล้ว นี่ถึงยัง
อันนี้ถึง
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเหรอ ตรงนี้เหรอ อ้าวลงไปทำอะไรกัน
ของ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ฉันเจออีกแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โหทำไมฉันเจอคนเดียวอ่ะ
หอยที่ไหนนี่มันหลังคา
หลังคาบ้านค่ะ
หลังคาบ้านใครเนี่ย นี่นี่ เดี๋ยวหาอีกเดี๋ยวหาอีก เจอยัง
โอ้ย
เฮ้ยน้องเขาเจอหลายตัวแล้ว
ดูน้องผู้หญิงเขาเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ทำไมดวงดีจังอ่ะ
เจอแล้ว
เจอขวด
มันอาจจะอยู่ในขวดก็ได้ ใจเย็นกำลังได้เลยเนี่ย
เอ้า รีบไปไหนล่ะ
พ่อทำอะไร ฮะ
ลงมาก่อน
อยากขึ้นแล้วไง
ตังใครวะเนี่ยพี่ลงฟังหน่อย
เจอแล้วเหรอ โอ้โหนี่ผลงานของ เด็กๆเขาทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่ของเราเลย <laughs> พยายามอยู่นะ ยังไม่เจอ
นี่หนูได้อีกแล้ว
ได้แยะโอ้โหเก่งว่ะ ได้แยะพี่พี่ได้อะไรวะเนี่ย
ได้กี่คน
กิ่งไม้อะ
นี่ฉันได้สามตัวเลย
เฮ้ยไปนู่นแล้ว โอ้ เย้ หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับได้สองตัว <laughs> เออ ได้อีกแล้วเหรอโอ้โห
พี่พี่อยู่งั้นไม่เห็นได้วะ
ยอดเลย น้องๆเขางมมันเก่งมาก ฮะ จริงว่าไม่ได้เอาใส่ถุงมานะ เอาเพื่อนขึ้นด้วย
เอาลงไปได้เนี่ย
เอาเร็ว
โอ้ยหนู
ตายตาย
เร็วเร็ว เร็ว
เออแต่
ขึ้นเลย เอาหนึ่งสอง เรือเอียง ตอนนี้กัปตันเรือเราบอกว่าน้ำมันท่วมครับเรือไม่ติดครับและทีนี้ทำยังไงล่ะครับพี่น้อง ปาด
จับนี่ไว้ด้วย
ติดแล้ว
ตั้งนาน เรือติด
พระอาทิตย์สวย
ไปถึงตรงนั้นต้องดับ
พี่ไม่เคยกินหอยแครงเลยต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องตะแคงกินค่ะ
ตะแคงกินอีก มื้อเย็นของเราครับโอ้โหหอยแมลงภู่ น่ากินมากนะนะ จะกินหมดไหมเนี่ย
หอยแครงงมมา
หอยแครงเมื่อกี้ที่ไปงมมาเนี่ย
เออ
ไม่ใช่เรางมนะเด็กๆงม <laughs> เออเนี่ยฝีมือเด็กๆงั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวลองชิมหอยแครงให้หน่อย โหนี่ปลากระบอกเนี่ย
หากินยาก ไม่กินง่าย
เห็นพ่อบอกว่าหากินยากครับปลากระบอกนะ เดี๋ยวลองชิมปลากระบอกให้หน่อย เดี๋ยวขอชิมให้หน่อยปลากระบอกขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกัน นะ ลองชิมหน่อย ปลากระบอก
บอก
เหมือนแม่เคยทอดให้กินสมัยก่อนไหม
ใช่เลยมันก็หากินตัวใหญ่มันแพง
หากินยาก อร่อย
นี่เขาใส่เกลือนิดนึงมันก็เลยกินดีเลยก็ดีไปอย่างไม่จืด
ต้มยำ
มันยังไง
ผัดวุ้นเส้น
อืม เนี่ยถ่ายไปให้แม่ดูนะแม่อยู่ไหนวะ แม่ออกไหมวะเนี่ย อาหารมื้อเย็นมั้ง
ทีเด็ด อืม อืม
นะครับเนี่ย
แล้วนี่ชาวต่างชาติมาเลยเนี่ย อืม
สวัสดีตอนเช้า บ้านขุนสมุทรจีนครับทุกคน อากาศดีอะ ไม่ร้อนมาก แล้วก็ไม่เย็นมาก ให้ดูวิว เออ
มื้อเช้าของเรา ข้าวต้มร้อนๆ ปลาหมึกกับกุ้ง
บ้านขุนสมุทรจีนโฮมสเตย์ ถือว่าเป็นโฮมสเตย์ที่ราคาไม่แพงนะ กับอาหารทะเลจัดเต็มครบ สาม มื้อ ในราคา หกร้อย บาท ใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวสไตล์ local local แบบเนี้ย ก็ลองแวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะ มาสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านที่เนี่ย ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สามร้อย ปี และก็ได้มาอยู่กับธรรมชาติ ท่ามกลางป่าชายเลน สุดท้ายนี้ครับเช่นเคย ฝากทุกคนกด Subscribe ช่อง kodtrip ให้กันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไป อากาศดีมาก